เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสดราม่าอย่างหนักเลยนะครับในตอนนี้นะครับแล้วก็ขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลยนะครับ #save พระมหาสมปองเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดครับมีการไลฟ์สดกันตามปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นพศคนสนิทอย่างพระมหาไพวันนะครับก็ไลฟ์สดพูดคุยกันในเรื่องธรรมะผ่านทางเพจส่วนตัวของพระมหาไพวันก็ดีหรือว่า พระมหาสมปองเนี่ยก็ดีนะครับผลปรากฏว่าในระหว่างการไลฟ์สดบางช่วงบางตอนนะครับพระมหาสมปองมีการเปิดใจพูดถึงเรื่องเรื่องหนึ่งครับว่ามีคนบางกลุ่มเนี่ยพยายามที่จะจ้องจับผิด พระมหาสมปองนะครับและมีความพยายามจะจับสึกครับ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกเผยแพร่และเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในขณะนี้นะครับว่าพระมหาสมปองตาลปุตโตนะครับพระนักเทศน์ชื่อดังเนี่ยมีการออกมาไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัวพร้อมกับ พระมหาไพวันเนี่ยร่วมไลฟ์ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีพระมหานภันธ์เนี่ยนะครับร่วมพูดคุยอยู่ในไลฟ์สดครั้งนี้ด้วยครับโดยในการไลฟ์สดครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นการสนทนาเหมือนปกติเช่นเคยนะครับแต่ช่วงหนึ่งของการไลฟ์เนี่ยพระมหาสมปองพูดขึ้นมาครับในเชิงตัดพ้อว่ามีคนที่จ้องจะจับสึกอยู่นะอย่าพลาดเรื่องสำรวมเรื่องช่วยคนอาจจะเป็นคนอ่อนแอหรือเปล่าไม่รู้ ผมเป็นคนเข้มแข็ง นี่ครับพระมหาสมปองระบุนะครับว่าบางทีรู้สึกว่ามันก็เหนื่อยเวลาที่เราไม่มีเจตนาอื่นอยากช่วยคนก็มีแบบจ้องจับสึกเราจ้องจับผิดเราแทนที่จะใช้งานเราอะไรนักหนา ต้องดูแลหรือเปล่าแต่มาจ้องเล่นงานคืออะไร แล้วเอากำลังใจจากไหน ผมก็เป็นหนึ่งในกำลังของพระพุทธศาสนาไม่ใช่หรอ ให้ทำอะไรก็ทำให้เรียนก็เรียนให้ผมท่องผมก็ท่อง ให้ทำอะไรผมก็ทำไม่ให้ผมพูดผมก็ไม่พูด ให้ผมหยุดพูดผมก็หยุด ผมดื้อหรอผมทำขนาดนี้คุณยังจ้องจับสึกผมคืออะไรผมไม่ใช่ลูกพวกคุณเหรอ ผมไม่ใช่คนที่พวกคุณปั้นมาเหรอคุณต้องการทำร้ายผมทำไม นี่นะครับต้องบอกว่าระหว่างการไลฟ์สดเนี่ยพระมหาไพวันเปิดใจ และในบางช่วงบางตอนถึงขั้นร้องไห้หลั่งน้ำตาออกมาเลยนะครับ ถึงขั้นบอกว่าการทำช่วยเหลือคนการที่พระมหาสมปองออกมาไลฟ์สดออกมา ทำคอนเทนต์ออนไลน์แบบนี้นะครับกลับกลายเป็นว่ามีคนบางกลุ่มพยายามจ้องจับผิดและมีความพยายามที่จะจับสึกครับ นะครับมีความพยายามที่จะจับพระมหาสมปองเนี่ยสึกเพราะว่าด้วยการอ้างการผิดพระธรรมวินัยก็ดีหรือว่าการกระทำผิดในหลายๆเรื่องที่พระสงฆ์เนี่ยไม่ควรปฏิบัตินะครับซึ่งแน่นอนครับว่า นี่ครับมีการออกมาเปิดใจนะครับลองไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของการไลฟ์สดครับ
จับสึกอยู่นะแบบอย่าพลาดนะ เรื่องสำรวมเรื่องช่วยคนวันนี้ผมต้อง unblock นะครับคุณให้ผมเรียนผมก็เรียนผมยังไม่รู้อนาคตผมได้ซ้ำมาเรียนบาลีไปทำอะไร
ครับ
ขออนุญาตใช้คำแรงผมก็เรียนผมก็ท่อง ให้ผมท่องอะไรผมก็ท่อง ให้ผมทำอะไรผมก็ทำไม่ผมพูดผมก็ไม่พูด ให้ผมหยุดผมก็หยุดผมดื้อเหรอ
ครับ
แล้วผมทำขนาดนี้แล้วคุณก็ยังแบบเอ๊ะจ้องจับสึกผมคืออะไรวะมีคนแนะนำผมอาจจะแซวอาจจะเล่นสมปองเป็นเจ้าคุณนะยังอ๋อไม่เหมาะแล้วครับพระเดชพระคุณผม สายฮาสายอะไรไม่ค่อยสำรวมให้คนที่เขาอยากเป็นเขาควรได้พวกมึงอะไรนักหนาวะ
ถวายกำลังใจพระอาจารย์นะครับผม
ใจพระอาจารย์ครับ
บางทีมันก็เหนื่อยอ่ะแล้วก็แบบ
เข้าใจนะครับอาจารย์ครับ
มึงจ้องจับสึกกูเนี่ย กูทำอะไรวะ ไปขัดแข้งขัดขาใครอ่ะ
อืม
นี่นะครับเป็นเสียงของพระมหาสมปองนะครับเพราะว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยก็อย่างที่เห็นว่า พระมหาสมปองเนี่ยถึงขั้นหลั่งน้ำตาเลยนะครับเพราะว่ารู้สึกอึดอัดภายในใจแล้วก็อัดอั้นใจนะครับที่มีเรื่องแบบนี้แล้วก็เหนื่อยเพราะว่าพระมหาสมปองเนี่ยต้องบอกว่าท่านก็ ไลฟ์สดด้วยแล้วก็ทำงานอีกหลายอย่างนะครับลงพื้นที่ช่วยคนแล้วก็เดินสาย ออกภารกิจปฏิบัติธรรมเผยแพร่พระพุทธศาสนาของท่านอยู่เกือบทุกวันเป็นกิจนิมนต์ของท่านนะครับ ขณะที่บางช่วงบางตอนก็ยังมีการเปิดเผยครับว่า บางคนอาจจะแซวพระมหาสมปองเป็นเจ้าคุณหรือยัง อ๋อไม่เหมาะหรอกครับนะครับพระมหาสมปองบอกว่าตนเองเนี่ยเป็นพระสายฮาไม่ค่อยสำรวมให้คนที่เขาอยากได้ได้เป็นดีกว่านะครับตนเองไม่เคยไปให้อะไรใครผมก็พยายามยิ้มพยายามหัวเราะคุณคิดว่าผมมีความสุขจริงเหรอผมฟังเรื่องซึมเศร้าบ่อยๆผมรู้สึกว่าแม่งเอ้ยสักวันก็คงเป็นผมเคยรู้สึกว่าคนเราจะเศร้าถึงขั้นเป็นโรคได้ยังไงแต่ถึงวันหนึ่งผมมีอารมณ์นั้นผมฟังโยมเล่าผมก็ถามตัวเองว่าหรือบางทีกูเป็นเราไปทำร้ายใครพูดร้ายใครนักหนา โอ้โหเรียกได้ว่าพอหลังจากที่มีการไลฟ์สดนี้จบเนี่ยนะครับมีการหยิบเรื่องนี้เนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เป็นกระแสอยู่นะครับว่าเอ๊ะมันใครกันที่พยายามไปเป็น พยายามจะจับพระมหาสมปองสึกหรือว่าบางมุมในสังคมนะครับก็บอกว่าสิ่งที่พระมหาสมปองทำกับพระมหาไพวันเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสมจริงๆในบางมุมของสังคมนะครับอีกแง่มุมหนึ่งเขาก็มองว่านี่แหละมันเป็นการเผยแพร่พระธรรมคำสอนในยุคใหม่ต้องปรับตัวให้ทันกับเทคโนโลยีต้องปรับตัวให้ทันโลกแต่บางคนก็บอกว่าทำแบบนี้มันไม่เหมาะคุณเป็นพระ นี่ก็เป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในสังคมโดยเฉพาะในโลก Twitter เนี่ย #save พระมหาสมปองเนี่ยขึ้นเทรนเป็นอันดับหนึ่งครับแล้วก็บางคนก็ให้กำลังใจบางคนก็ เนี่ยครับบางคนก็มองแตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เนี่ยครับสรุปกระแสดราม่าตลอดวันของวันนี้ของพระมหาสมปองครับข่าวไวไทยนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ